ครับคลิปนี้ก็เช่นเคยครับเป็นการ พักผ่อนกับ การลุ้นรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำการลุ้นรางวัลเกี่ยวกับของแอป เป็นไลน์ของ สาม บี บี นะครับ นะครับไลน์ของ สาม บี บี นะครับ ในส่วนของ แอดไลน์ของ สาม บี บี นะครับมันจะมี กิจกรรมที่ทำที่เชิญชวนให้เล่นนะครับ สำหรับใครที่มี แอดไลน์ของ สาม บี บี แล้วนะครับมันจะมีตัวหนึ่งนะครับลองเลื่อนดูนะครับนี่ครับ Shooting ของวันที่สองเมษายนนะครับมันจะเป็นเรื่องของ Shooting Game นะครับอันนี้จะเล่นนะครับลุ้นรับ iPhone สิบสอง mini หกสิบสี่ กิกะบิตนะครับ เริ่มหนึ่งเมษายนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภานะครับ สำหรับล่าสุดตัวนี้ที่ผมเล่นไว้นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ตอนแรกเล่นได้ สามพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็ สูงสุด สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งน่าจะเป็นอันดับสูงสุดของเดือนนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าครั้งนี้ จะจะเล่นได้ไหมนะครับ เดี๋ยวจะมา เล่นให้ดูนะครับตัวนี้ อันนี้ไม่ได้บอกว่าทุกเดือนนะครับเดี๋ยวนะครับผมอ่านดูก่อน ไอโฟน มูลค่าเดือนละหนึ่งเครื่องอ๋อนี่ครับ iPhone สิบสอง mini หกสิบสี่ กิกะบิต กิกะบิตหรือจิกะไบต์จิกะบิตอะเนาะ มูลค่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทหรือเก้าร้อยครับสายตาไม่ค่อยดีนะครับ เดือนละหนึ่งเครื่องนะครับก็น่าจะเป็นเมษากับพฤษภานะครับน่าจะมีสองเครื่องนะครับ สำหรับเดือนเมษาตอนนี้ ถ้าดูตามที่ผมทำแต้มไว้ก็คือสามเก้าแปดศูนย์กับคะแนนสูงสุดสามเก้าแปดศูนย์น่าจะตรงกันนะครับก็คือตอนนี้ ผมน่าจะมีแต้มอยู่ในตรงนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปในเกมนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับก็เล่นไม่ยากนะครับมีการแตะแตะแตะหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับอัน ติ๊กที่เริ่มเกมครับ ที่เหลือเราก็แตะแตะนะครับเป็นจังหวะนะครับแตะเป็นจังหวะดูที่ว่าเราจะเล็งเป้าได้ตรงไหมเท่านั้นนะครับโอเคเริ่มนะครับ โอเคครับ ครั้งนี้ได้ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ก็ยังไม่ถึงครั้งที่แล้วนะครับ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ตัวนี้ น่าจะเป็นที่ผมทำไว้อยู่นะครับ โอเค ลองอีกครั้งนะครับ วันนี้เล่นสัก สักสามครั้งดูนะครับ ก็กดเล่นอีกครั้งหนึ่ง โอเค ก็ยากอยู่ใช่ไหมครับ ยากอยู่ครับ ยากอยู่ แล้วแต่จังหวะนะครับ เล่นอีกครั้ง วันนี้เอาสักสามรอบก็พอนะครับ โอเค รอบนี้ได้ สามพันสามร้อยแปดสิบ เห็นไหมครับ ก็แล้วแต่จังหวะนะครับ อันนั้นก็ยังเป็นคะแนนเดิมอยู่ โอเคครับ
Battlefield Battlefield
เออจะยิ่งสองเลย
มาแต่กี้ก็ก็ได้ไปแข่งพู้นล่ะเฮ้ย
เนี่ย
เออหาว่าคุยเลยเซาเล่นย้านได้ไปแข่ง ย้านเขาไปแข่งก็เลยเซาเล่น
เนี่ย
อืมคุยแทน เคยเล่นบ่โตเกม Headshot แต่กี้
บ่เฮ็ดช็อตเฮ็ดหยังเฮ็ดช็อต
เออ ใน Facebook แหม
เฮ็ดช็อต
สร้างห้องขึ้นมาแล้วก็จัดทีมกันผู้ละทีมยิงกัน
อิหยังก่อนล่ะ คือว่าไง
Headshot นี่ล่ะยิงให้มันฮอดตั้ง
เฮ็ดช็อตเนี่ยอ๋อ
อั่น ไว้ว่าผู้ใดสิตายหลายกว่ากันแหมก็ชนะแหม
อ๋อ
ผู้ใดยิงได้คะแนนหลายกว่ากัน
ตามตามเวลาเบิดแม่นบ่
อืม บ่ บ่ได้ตามเวลาหมด ตามจำนวนคน สมมุติเราตั้งไว้จั่งซี้ ร้อยศพจั่งซี้
อืม
ผู้ใดยิงตายร้อยศพก่อนก็ชนะ
เย้
อือ
เนี่ยผมบ่เคยเล่นอยู่
Headshot
เฟซบุ๊ก
ใน Facebook โว้ย แต่กี้เราก็ว่าเราผู้หนึ่งล่ะเว้ย ว่าแต่เรียน ภาษาซีนี่เข้าไปก่อนเลยเป็นชั่วโมงพู้นเนาะ อาจารย์นี่ดีใจเป็นตาหน่ายแล้วเพียบพร้อมกันเลย
เย้
เออ เข้าไปก่อนเป็นชั่วโมงเลยเล่นเกมแบ่งทีมกันเลยผู้ละครึ่งห้องเลย เล่นเกม Headshot นี่ล่ะ เอ้ย คักเดะแต่กี้
มันม่วนดี
ม่วนนั่นแหล้ว
มีโต
ยิงกันด่านนั้นด่านนี้ โอ้ย เมื่อย
เกิดคนยอดเนาะ
ยังก่อ
เออยอดเท่าไหร่แล้ว
เออ ยอดเท่าใดก็อย่ามันเถาะ อย่าไปหาคิดหลาย นั่นนี่กินได้ไหมไหม
อื
กินน้ำแน่
เอา
ม
เงียบก่อน
ก็กินเนี่ย
กินบ่วาซาบิโต กินบ่บ่แพ้เลยอ่ะ เริ่มหาอย่างว่านั่น นั่นปากว่ะ
เออ
พวกม่วงหรือ
แม่น
กินเขาไม่อิ่มมึง อาหารนี่ก็ใส่
ครับ อ๋อ
สามอ๋อมันต้องได้ชุดแรกๆ